อาจารย์บุญจันทร์ไม่สบายนะ ไม่สบายคลุมโปงอยู่ที่ระเบียงไม่เข้าห้องนะรออยู่นะ พอขึ้นไปกราบปุ๊บท่านลุกขึ้นนั่งนะเอาผ้าที่คลุมโปงออกชี้หน้าเลยไงภาวนาไง เล่าให้ท่านฟังนะผมภาวนานะผมไม่ยึด สิ่งที่ถูกรู้ไม่ยึดผู้รู้ ท่านตวาดออก เฮ้ยนิพพานอะไรมีเข้ามีออกนิพพานที่เข้าออกนะไม่ใช่นิพพานนะ มันคือ มิจฉาวิมุตตินะมีเข้ามีออกนิพพานไม่มีเข้าไม่มีออกไม่มีการไปไม่มีการมานะไม่มีการเกิดไม่มีการดับ นะ งั้นเราทีแรกเราก็ ค่อยภาวนาไปตามขั้นตอนนะ วันที่เราวางกายได้นั่นคือ วันทีแรกเราวางความเห็นผิดนะว่ากายนี้ใจนี้คือตัวเรา ตัวนี้คือพระโสดา ต่อมาเราก็เห็นนะไอ้กายที่ไม่ใช่ตัวเรามันเป็นตัวอะไรเป็นตัวทุกข์ พอเห็นกายเป็นตัวทุกข์ทุกข์เพราะไม่เที่ยงทุกข์เพราะถูกบีบคั้นทุกข์เพราะบังคับไม่ได้ จิตวางกายนะอันนั้นได้พระอนาคามี แล้วขั้นสุดท้ายนะจิตจะปล่อยวางจิต ถ้าจิตปล่อยวางจิตแล้วจะไม่มานั่งถามนะพระอรหันต์นิพพานแล้วไปเกิดที่ไหนไปอยู่ตรงไหนอันนั้นสำหรับคนที่ยังยึดจิตอยู่ถึงยังจะหาที่ให้จิตอยู่ งั้นนิพพานจริงๆไม่มีการไปไม่มีการมานะไม่มีเข้าไม่มีออกอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยนะมันคือสภาวะที่สิ้นตัณหา ถ้าอยากลิ้มรสนิพพานเล็กๆนิพพานตัวอย่างคล้ายๆสินค้าตัวอย่าง สังเกตใจเรา เวลาใจเราดิ้นรนปรุงแต่งให้มามันสุขหรือมันทุกข์ มันอยากฟังเทศน์นะใจมันดิ้นดิ้นนะสุขหรือทุกข์ดู นะ ถ้าเห็นความปรุงแต่งนะจิตเนี้ยสร้างภพตลอดเวลาเลยภพก็คือตัวความปรุงแต่ง ถ้าเราเห็นว่าจิตสร้างภพทีไรนะ จิตก็ทุกข์ทุกที มีภพทีไรนะก็มีทุกข์เกิดขึ้นทุกที เพราะฉะนั้นภพจะดีจะวิเศษแค่ไหนพระเจ้าบอกเหมือนก้อนขี้อ่ะ ก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่ก็ไม่น่ารับประทาน นะนี่ท่านบอกขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นภพของพรหมของเทพอะไรนะก็คือภพ นะ งั้นพวกเราค่อยๆภาวนานะ ฝึกไป เรียนรู้ความจริงของกายของใจแต่ก่อนจะเรียนรู้ได้ ฝึกให้จิตมันประภัสสรตื่นขึ้นมาก่อน แล้วตรงที่เราเดินปัญญานั่นแหละจิตจะเข้าถึงความบริสุทธิ์ ถ้าจิตเข้าถึงความบริสุทธิ์นะก็คือจิตรู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจไม่หลงแล้วไม่โง่แล้ว นะ จิตก็บริสุทธิ์หลุดพ้น จิตมันเป็นเอง ไม่มีใครสั่งจิตให้บริสุทธิ์หลุดพ้นได้นะจิตเป็นเอง เมื่อศีลสมาธิปัญ